โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม pandax2 เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะมาแอบเติมเกมให้เพื่อนนะครับเพื่อนผมคนที่เป็นคนกัมพูชานะครับคือ Nbox เนี่ยคือผมพูดตามตรงเลยนะครับคือผมใช้อะไรเนี่ยมันก็ทำนะครับเอ็นเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยนะครับคือวันนี้ผมจะมาเติมสไปซ์มันนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเติมกล้ามทองให้มันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปนั่นเนี่ยผมจะไปหาเพชรให้คนดูดูนะครับโอเคนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาใช้เว็บ 987 โซนนะครับสุ่มบัตรเพื่อจะเอาไปเติมให้ Nbox เพื่อนผมนะครับโอเคนะครับพอเข้าสู่หน้าเว็บนะครับคนดูผมเนี่ยจะกดสุ่มไปที่สุ่มรางวัลนะครับแล้วก็กดไปที่บุฟเฟ่เติมเพชรนะครับวันนี้ผมจะมาลองสุ่มบุฟเฟ่เติมเพชรฟรีไฟนะครับคนดูนะมาเดี๋ยวมาดูครั้งแรกกันนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่าแบบจะมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเอ็นอยู่ที่ดวงวันนั้นนะเพื่อนไม่เกี่ยวกับกูนะอันนี้กูบอกก่อนเกลือ ดวงมึงน่าจะไม่มีนะครับไอ้บัตรศพเนี่ยเนื่องจากเคีย1ชอบปีนเกลียว2ไม่รักกู3หนีกูนอน4ติดหีแค่นั้นแหละ ไอ้มันจะเกลืออะไรสองรอบฮะมึงเป็นปัญญาอ่อนนะเดี๋ยวกูถีบอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวกูถีบ แต่กูว่ากลับไป ได้อยู่ได้อยู่น้องเอ็นน้องถือว่า1ดวงมึงมี2มึงรักกูตัดคลิปให้กูโอเคไม่เป็นไรไป เอ็นเพื่อน อีหญิงแม่มึงคงภูมิใจมึงได้มาแล้ว100 กว่าเพชร ถ้าผมเติมมา500ผมต้องได้ประมาณ 5,000 เพชรบวกนะครับผมถึงจะคุ้มแบบคุ้มมากๆเลยปกติ500มันได้แค่เท่าไหร่เอง จะพูดทำไมวะ ปกติ500มันจะได้ประมาณเท่าไหร่วะ 2,000 เพชรถึงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ เนี่ย อีหญิง กูว่าแม่มึงคงจะเลินเถอะไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้ใช้พลังกัมพูชาเซมิริกรกองกระดุงนะเพื่อนโอเคไหม โอเคไหมเพื่อน ถ้า5เพชร 5,000 เพชรมา <laughs> กูบอกเลย มาแล้ว3ตอนนี้เหมือนจะมาแล้ว3ว่ะคนดูมาแล้ว3นะครับเดี๋ยวมาดูไปต่อไปต่อหยุดแบบไปต่อ อีหญิง เฮ้ยมันจะ3,000เพชรมาอยู่แล้วล่ะมึงโง่ไงอะแล้วมันโอ้ดวงมันไม่สันทัดจริงๆที่นี่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใช่ปะ เกลือตลอดเลยเอาตัวเองว่ะเฮ้ย เอาเฮ้ย500กูเอา เฮ้ยกูขอคุ้มๆเหอะขอร้องขอร้องจริงขอร้องจริงเฮ้ย อีมังกรซอช่วยพ่อด้วยแล้วเจ็บพลังนี้อีมังกรซอเซเดโดซอรัสเอาไป อีมึงมาแล้วสิวะน้องทำไมมันไม่ลง5,000เพชรวะไปดึงธงนะยิงนะไป จังหวะนี้4ละจังหวะนี้มา4แล้วเพื่อน คำนวณคร่าวๆตอนนี้ได้ประมาณ300ตายเนี้ยขอแบบตึงๆนะครับไม่เอาแบบเกลือนั่นไงกูว่ามีแววเข้าล็อก3697เกือบมาถ้ามาแล้วพอเลยเพื่อนพอเลยกูเอาแค่นี้ไปต่อแล้วหยุดแค่นี้เลยที่เฮียถ้ามันมาจริงนะ500กูขอคุ้มๆหน่อยนะมันเนี่ยมันเกลือ มันจะเกลืออะไรอย่างนั้นวะ เฮ้ยเฮียไปที่6แล้วนะเพื่อน6แล้วนะเพื่อนประมาณ6ครั้ง6 8คูณ6เท่ากับอะไรวะ6 6 6 32 320เอาไปอีก7มึงเอาไป แต่ตังกูอาจจะหมดแล้วไอ้เหี้ยเมื่อมาแค่นี้แม่งโอ้โหกูบอกกูเจ๊งนะถ้ามาแค่นี้แล้วกูหมดอ่ะกูเจ๊งจริงกูเจ๊งจริงหญิงสวยน้อง พลังอีหญิงที่อยู่บนฟ้าช่วยมึง หญิงตอนนี้เพื่อนพลังหญิงพลังอีหญิงช่วยกูพลังอีหญิงช่วยกูโอ้ย ไอ้หญิงเจ๊งเหรอพันเพชรมาไอ้เหี้ย ไอเอ็น กล้ามทองที่มึงใฝ่ฝัน มันจะต้องมาอยู่ในไอดีของมึงเพื่อนหนึ่งกูรักมึงสองแม่มึงเป็นเมียกู2,000 เพชร2รอบติดเลยเหรอ987โซนเฮ้ยผมสุ่มอย่างงี้มึงจะเจ๊งเอานะเวฟมึงอ่ะ ทำอะไรวะไอ้เหี้ยทำอย่างงี้ก็เจ๊งกันตายเสด็จอ่ะเด็กกูไปสุ่มตามด้วย มาไปต่อไม่รอแล้วหญิง ขอได้ขอแบบไปต่อไม่รอแล้วนะอีดอกหญิง สวยไอเอ็น กู987โซนเจ๋งไอ้เหี้ยถ้าไอ้แพนด้ามากูบอกเลยเจ๋งไอ้เหี้ยอยู่ได้ไม่นานหรอกกูบอกเลยเอาเจ๋งนะเว้ยอย่างเงี้ย987โซนครับโหลเจ๋งเปล่าถ้าเจ๋งที่ผมจะสุ่มให้ เฮ้ย หญิงน้อง ถ้ามึงไม่ได้กล้ามทองกูให้เอาตีนเหยียบหน้า ถ้ามึงไม่ได้กล้ามทองกูให้เอาตีนเหยียบหน้าของกู ไปตอนนี้กูว่ามาว่ะ หุยหุยหุยไอ้เฮ้ย5,600เพชรไอ้สัตว์เอ้ย68และ เวนเอ้ย เริ่มเจ๊งแล้วไหวเชยคนรู้จะหมดตัง เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่เคยสุ่มเว็บอะไรแล้วได้ขนาดนี้เลย ไอ้เหี้ย9787โซนเซ็งไอ้เหี้ยเซ็งเลยงานเนี้ยเซ็งร้านไอ้เหี้ยกูบอกเลย โอ้ไม่แปลกเก็บไม่พูดอะไรเยอะเลยแล้วกันแพนด้าแบบหลับตาสุ่มอ่ะเอาไปขอให้ปิดตาสุ่มเลยมา กูต่อให้ด้วยกูต่อให้กูปิดตาสุ่มด้วย นี่ไงจะปิดทำไมครับปิดแล้วก็เกลือปัญญาอ่อนเดี๋ยวใส่แว่นเก็บทรงดีกว่าใส่แว่นเก็บทรงสุ่ม เอ้ยกูว่าแค่นี้ก็เจ๊งแล้วมั้งไอ้เหี้ยกูบอกเลยแค่นี้ก็เจ๊งละเว็บเดี๋ยวสักพักเว็บปิดอ่ะไอ้เหี้ยเด็กกูถล่มสักพักเว็บปิดอ่ะมาโอ้โห18เนี่ยผมบอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดวงอ่ะเว็บอะไรทุกเว็บนะครับทำค่าผมไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นไอทุกเว็บอ่ะเกม Free Fire ฟีฟ่าเดี๋ยวคุณไปสุ่มกล้ามทองอีกก็น่าจะแบบมาอีกอ่ะโอ้โหไม่มีเยอะเจ๊งรวมๆเว้ยเนอะ เหลือ2ทีว่ะเชี่ยน่าจะไม่ได้อะไรแล้วคนดูเหลือ2ทีแล้วตังค์ผม น่าจะเกลือแล้วผมว่า น่าจะเกลือว่ะที่สุดท้ายมา ที่สุดท้ายชิวๆน้องโอ้เกลือไอ้เหี้ย ตอนนี้ผมก็เอา ID ของ Nbox มาแล้วนะครับคนดูเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเติมได้จริงหรือเปล่านะครับไปคัดลอกแล้วก็ใส่ปั๊บนี่นะครับ1,800เพชรเนี่ยก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดูนะนี่นะครับก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับไปเล่นกันเยอะๆนะครับเว็บนี้เป็นเว็บเปิดใหม่นะครับเหมือนกำลังบั๊กด้วยนี่นะครับคนดูตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่ในตัวของ Nbox แล้วนะครับตอนนี้เพื่อนผมเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ยเติมให้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันตื่นแล้วนะครับคนดูผมขออนุญาตเข้าไปสุ่มใน Lucky Royal and the Father and the Chicken ก่อนเลยนะครับ มากามทอง อันนี้คืออะไรอะเข้าอ๋อเอ็นอ๋อมันมีลูกแก้วอยู่9อันเลยเหรอเดี๋ยวดูดิว่ามันจะได้ไหม เพราะว่าดวงเอ็นมันน่าจะสันทัดอยู่มั้งโอ้โหดูดิผมขอกดอนุญาตแบบคลิกใครคลิกข้ามรัวๆเลยนะครับคนดูผมจะได้ปั๊บเฮ้ยเกิน โอ้โหลูกแก้วมาอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเหมือนบั๊กเลยเดี๋ยว ไอ้ไม่ได้ตัวมือทองมันหายไปเฮ้ย เกิน มาตอนนี้มา1,000เพชรแล้ว เฮ้ยผมลองกดหมุนทีละครั้งนี้เฮ้ย เออไอ้เหี้ยว่าจะมาเอ้า เฮ้ยไอเอ็นโอ้ย ไอเอ็นไอโง่ เฮ้ยไอ้เหี้ยเกิน เอาวะผมจะเติมอีก1,000เพชรนะครับเพื่อนผมต้องได้ว่ะผมบอกเลยผมใส่มาอีก 1,000 แล้วคนดูเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้นะครับมาผมใส่มาอีก 1,000 ขอกดไปทีละครั้งทีละครั้งแบบลุ้นๆนะครับทีละครั้งแบบลุ้นๆโอ้ ดูดิไอเอ็นดวงมึงไม่สันทัดเอ็น เฮ้ยดวงมึงไม่สันทัดจริงไอ้เหี้ยการไปเจ็ดส่วนก็สู้มึงไม่ได้ไอ้เหี้ยเยี่ยม เยี่ยม โอเคนะคุณดูตอนนี้ภารกิจผม ไม่สำเร็จนะครับคนดูนะคือแบบไอ้เชี่ยเนี่ยผมจะแลกแบบอะไรให้มันไปก่อนคือผมสุ่มลูกแก้วให้มันมา15ลูกนะครับผมจะบอกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ <coughs> เซอร์ไพรส์มันนะครับคนดูแล้วผมไปกดใส่ก่อนปุ๊บผมแลกอันนี้มานะครับคนดูเดี๋ยวมาดูก่อน คือแบบมันเกินไปเฮียแม่หน้ามือทอง มันหายไปว่ะ เอาชุดดำนะครับชุดดำมันก็ยังไม่มีนะครับเอ็นเพื่อน เข้าเกมดูดิ เกมกูเป็นเฮียอะไรเข้าไม่ได้ก็ไม่รู้เนี่ยเข้ายังเพื่อน
เข้าแล้วครับเฮ้ย ทำไมกูได้กล้ามอ่ะ เฮ้ย
เพื่อนกูขอโทษจริงๆว่ะเพื่อนกูเติมให้มึงไป6,000เพชรมันไม่ได้อะไรเลยว่ะเพื่อนได้แค่กล้ามดำว่ะเพื่อน
โอ้โหเกินเพื่อนอื้อหือ
ไอ้เหี้ยแต่กูรักมึงจริงๆนะเว้ยกูเติมให้มึง6,000เพชรนะเพื่อนเนี่ย
โอ้โหเอ้ยเกินเพื่อน แม่งมึงเติมให้กูมึงไม่บอกกูเลยเหรอ
เอาก็กูก็เซอร์ไพรส์ไงเฮียเห็นมึงแบบตัดคลิปให้กูอ๋อเฮียกูใช้อะไรมึงไม่เคยแบบอีเหนื่อยอยู่เลยมึงไม่เคยพูดเลยกูก็เติมให้มึงไง
โอ้โหเพื่อนคือแบบว่ากูซึ้งน้ำใจมึงเกินมาเพื่อนเอ้ย
เอางี้ เอ็น คลิปเนี้ยมันไม่ได้กล้ามทองไม่เป็นไรคลิปหน้าถ้าคนดูกดไลค์ถึง
ว่า
5,000 ไลค์กูเติมให้มึงต่อให้มึงยัดได้ยันกล้ามทองโอเคไหม
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อนโอ้โหไอ้เหี้ยปลื้มใจเกินไม่เคยมีใครสูบให้กูเลยอ่ะ
ก็กูรักเพื่อนไงเฮีย
โอ้โหเพื่อนเอ้ยแม่งมึงเตยกูโอ้โหขอบคุณมากเลยเพื่อนแบบว่าอื้อหือไม่เคยมีใครเติมให้กูขนาดนี้เลยอ่ะ
เออก็รักคนรักเพื่อนไงหนึ่งรักเพื่อนสองไม่เคยทิ้งคนดู ไปนัว PR เอาไม่อันนั้นไม่ใช่เรื่องจริง
แบบว่า โอ้โหเพื่อนมึงเติมไปเท่าไหร่เนี่ยเพื่อน
แต่ไป6,000เพชรได้เพื่อนเท่าไหร่ไอ้เหี้ย
โอ้โหตั้ง6,000เพชรเลยว่ะเพื่อน
แต่โทษจริงๆกับเพื่อนกูสุ่มดวงกูไม่สั่นทัดว่ะเพื่อนสุ่มได้กล้ามทองไม่ได้วะ
คือแบบว่า ไม่รหัสกูเกินเพื่อน
มึงก็บอกมึงบอกให้คนดู 5,000 มึงบอกให้คนดูขอ 5,000 ไลค์กูจะเอาให้มึงยัน5ทองไม่ว่าจะเป็นหมื่นกูก็จะยอมเพื่อน
โอเคโอเคถ้าคนดูโอ้โหกูไม่แค่นี้กูก็ปลื้มน้ำใจมึงเกินแล้วเพื่อนเอ้ย
โอเค ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวกูร้องไห้เพื่อนใจเย็นอย่าซึ้งมาก
แต่ว่า โอ้โหมึงเป็นเพื่อนโคตรจะดีเลยเฮียแบบว่าเติมให้กูแบบไม่บอกกูด้วย
ใช่ และเอางี้ถ้ากูไม่เป็นเพื่อนกูขอเป็นอย่างหนึ่งได้ไหม
เป็นไรอ่ะเพื่อน
เป็นพ่อมึงอะ
<laughs> อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เพื่อนเฮ้ยเพื่อนแต่
อ๋อโอเค
กูซึ้งจริงเพื่อนคือแบบว่าโอ้โห
ไปอย่าฟอร์มจะฟอร์มซึ้งไปกาตีนไม่ชอบคนฟอร์มซึ้งด้วยโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับถ้าชอบเจอกันใหม่คลิปหน้ารักคนดูทุกคนนะ ครับบ๊ายบาย
Cause I ain't got time for no bro codes, they sound too cocky. I don't think I'm that nigga, I know so don't play with my noggin. I got a bag and took off like a rocket.